FMD ศูนย์หนึ่งน้องกันค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
คนที่สอง FMD ศูนย์หกน้องน้ำเพชรค่ะ
นี่แหละค่ะหนึ่งในตองอูค่ะพี่พีหนึ่งในตองอู
หนึ่งในตองอูของเราในวันนี้นะคะ และคนที่สาม FMD ศูนย์เจ็ดน้องโคนันค่ะ คนที่สี่ FMD หนึ่งสามน้องพีมค่ะ และคนสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้ายได้แก่ FMD หนึ่งห้าน้องดาวเหนือค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ
หมายเลขที่หนึ่งน้องกันเชิญเลือกตอบคำถามค่ะ น้องกันฟังคำถามจากพี่ดีๆนะคะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่ขัดต่อศีลธรรมเช่นการได้รับงานการแสดงที่ขัดกับจรรยาบรรณศิลปินคุณจะมีวิธีจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร ทวนคำถามไหมคะ
ควรค่ะ
ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่ขัดต่อศีลธรรมเช่นการได้รับงานการแสดงที่ขัดต่อจรรยาบรรณศิลปินคุณจะมีวิธีการจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร
สำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันคิดว่าศิลปินจะต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ แต่ก็ต้องใช้เหตุผลและวิและวิเคราะห์ในงานนั้นว่าจรรยาบรรณนั้นที่ขัดแย้ง ส่งผลกระทบมากน้อยเพียงใดต่อ ภาพลักษณ์ของสถาบันและตัวดิฉันและงานนั้นๆค่ะ ก็คือดิฉันจะสรุปว่าเราควรวิเคราะห์และพิจารณาในงานนั้นๆค่ะ ว่าสมควรที่จะ รับงานนั้นหรือไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องกันมากๆนะคะ ถือว่าตอบคำถามตรงคำถามที่เราเตรียมมา
ใช่ค่ะ
เชิญคนต่อไปได้เลยค่ะ FMD ศูนย์หก น้องน้ำเพชรค่ะ คำถามจากนายทิตินนท์พุลสิรินะคะ หัวหน้าภาควิชาดุริยางคศิลป์ซึ่งหนูเรียนเอกดนตรีตั้งใจฟังนะคะ จงอธิบายความหมายของทักษะการทำงานเป็นทีมของศิลปินยุคใหม่ ฟังอีกครั้งนะคะ จงอธิบายความหมายของทักษะการทำงานเป็นทีมของศิลปินยุคใหม่ ถ้าน้องน้ำเพชรพร้อมแล้ว เชิญตอบคำถามได้เลยค่ะ
สำหรับหนูนะคะ ทักษะของศิลปินทุกคนมีอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านไหนด้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าศิลปินยุคใหม่นะคะ จะทำงานร่วมกันเป็นทีม เราต้องมีความเข้าใจกัน มีความเป็นทีมเวิร์ก แล้วก็สามารถให้ทุกคนนะคะออกความคิดเห็นได้ และเราต้องรับฟังคนอื่นด้วยค่ะ ว่าเขาคิดเห็นยังไง แล้วเราก็จะนำมาซึ่งการที่เราจะ ทำในสิ่งนั้นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือให้น้องน้ำเพชรด้วยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญ FMD ศูนย์เจ็ด น้องโคนันมาเลือกซองคำถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คำถามนี้นะคะจากคุณรัชนิกรประเสริฐพรศักดิ์นะคะ หากศิลปะและวัฒนธรรมไทยพูดได้ คุณคิดว่ามันอยากบอกอะไรกับคนไทยในวันนี้ ฟังอีกครั้งนะคะ หากศิลปะและวัฒนธรรมไทยพูดได้ คุณคิดว่ามันอยากบอกอะไรกับคนไทยในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับหากศิลปะและวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมไทยพูดได้นะครับเขาคงจะพูดว่าอยากให้พวกเราเนี่ยเป็นตัวแทนในการนำเสนอรักษาสืบสานต่อยอดสืบทอดและหวงแหนวัฒนธรรมของเราให้มันยืนยงคงกระพันยิ่งขึ้นครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องโคนันค่ะ และขอเชิญ FMD หนึ่งสาม น้องพีมเลือกสอบคำถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ และคำถามที่น้องพีมจะได้นะคะ มาจากอาจารย์วราวุฒิเลิศอุทัย หัวหน้าแผนกแผนและนโยบายนะคะ
คำถาม ในโลกที่ global disruption หรือโลกแห่งการผันผวนอย่างรวดเร็ว คุณจะใช้ศิลปะทำให้ทุกคนหยุดคิดอย่างไร เพื่อสร้างสินทรัพย์วัฒนธรรม cultural asset ฟังอีกครั้ง ในโลกที่ global disruption หรือโลกแห่งความผันผวนอย่างรวดเร็ว คุณจะใช้ศิลปะทำให้ผู้คนหยุดคิดได้อย่างไร เพื่อสร้างสินทรัพย์วัฒนธรรม cultural asset
สำหรับตัวหนูแล้วนะคะ หนูก็จะใช้ตัวหนูเองค่ะ ในการแสดงวัฒนธรรมให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนค่ะ ว่ามันมีดีแค่ไหน เพื่อจะไม่ให้ทุกคนด้อยค่าคุณค่าของมันค่ะ เพื่อจะไม่ให้คนภายนอกตีกรอบเราว่าเต้นกินรำกินค่ะ เราหนูจะเป็นตัวแทนทำให้ทุกคนได้เห็นว่าวัฒนธรรมของเรามีดีแค่ไหน และหนูจะคอยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คณะศิลปนาฏของเราให้มีความเจริญมากยิ่งขึ้นค่ะ และหนูจะคอยทำให้คณะศิลปนาฏของเรา ให้คนภายนอกได้เห็นว่าเต้นกินรำกินไม่ได้มีดีแค่นั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณน้องพีมค่ะ และคนสุดท้ายที่จะตอบคำถามนะคะก็คือ FMD หนึ่งห้า น้องดาวเหนือค่ะ
สตินะลูกนะคำถามนี้ค่อนข้างล่อแหลม แล้วก็อ่อนไหวนะครูถามนะ คุณคิดว่าสงครามเนี่ยส่งผลกระทบต่อศิลปะวัฒนธรรมหรือไม่อย่างไรบอกด้วย ขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับ ทุกคนน่าจะรู้ข่าวนะครับว่าในช่วงนี้เรามีการเกิดสงครามเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าถามว่าส่งผลกระทบต่อศิลปวัฒนธรรมยังไง ในช่วงนี้อาจจะยังไม่เกิด ในอนาคตถ้าประเทศไทยหรือรัฐบาลสามารถยุติและควบคุมได้ ศิลปวัฒนธรรมจะไม่มีทางหายไปครับ ตัวอย่างเช่น ในสงครามโลกครั้งที่สองในสมัยรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกยังสามารถนะครับที่จะฟื้นฟูมาได้ และอีกอย่างได้เป็นยุคทองของศิลปวัฒนธรรม และเหล่านาฏศิลป์ของเราครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยค่ะ
จะเป็นโชว์ต้อนรับจากจากรุ่นพี่ ambassador ทั้งสามชั้นปีค่ะพี่
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปรับชมโชว์พิเศษจาก Ambassador ได้เลยค่ะ
ศศิ ตั้งศิริ The Star Award สองพันยี่สิบสี่ กรวิทย์ ภาบุการ The Moon Award สองพันยี่สิบสี่ ธนาทิพย์ กันทองวุ่น The Sun Award สองพันยี่สิบสี่ อาภัสสร อัศวเสวี First Runner Up The Star Award สองพันยี่สิบสาม ณัฐพล มูลสวัสดิ์ The Moon Award สองพันยี่สิบสาม ณัฐพล รักศรี The Sun Award สองพันยี่สิบสาม ณัฐนิชา โชคทิพย์อนันต์ The Star Award สองพันยี่สิบสอง สันติสุข สุขใหญ่ The Moon Award สองพันยี่สิบสอง พลาคุณ ด่านระหาร The Sun Award สองพันยี่สิบสอง ภูวดล เหลืองพราวฤทธิ์ The Sun Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้เราจะเฟ้นหาผู้ที่เหมาะสมเพียงหนึ่งเดียวเพื่อครองตำแหน่งแห่งเกียรติยศอันทรงคุณค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งมงกุฎประจำตำแหน่งที่ได้ถูกออกแบบขึ้นใหม่อย่างวิจิตรบรรจงมีตราพระพิฆเนศประดิษฐานอยู่ตรงกลางสื่อถึงปัญญาความสำเร็จและศิลปะทุกแขนงรายล้อมด้วยลวดลายอันอ่อนช้อยพร้อมสลักคำว่าศิลปะนาฏดุริยางค์อันเป็นหัวใจสำคัญของคณะเปรียบเสมือนการรวมจิตวิญญาณของศาสตร์ทั้งสามไว้ในหนึ่งเดียวมงกุฎอันงดงามนี้ถูกออกแบบโดยอาจารย์นิติพงษ์ทับทิมหินและคุณณัฐพงษ์ยนต์ประเวศผู้จัดการร้านต่อบางมด
จะไม่เรียงลำดับคะแนนนะคะ ได้แก่ FMD หนึ่งสามน้องพีมค่ะ และคนที่สองนะคะ FMD ศูนย์หนึ่งน้องกันค่ะ และ คนสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบสามคนสุดท้าย ได้แก่ FMD ศูนย์เจ็ดน้องโคนันค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ผ่านเข้ารอบสามคน และตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพี่อาย
ตื่นเต้นจริงๆค่ะ
เราจะประกาศเลยไหมคะแล้วให้น้องๆลงไปพักด้านล่างหรือว่าเราจะประกาศเลยดี ประกาศเลยเนาะค่ะพี่อายเนาะ
ประกาศเลยดีกว่าค่ะพี่พี
ได้เลยค่ะพี่อาย และช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอย มาถึงแล้วค่ะ ผู้ที่จะได้รับตำแหน่ง FMD Ambassador สองพันยี่สิบห้า หมายเลขแรกที่พี่จะประกาศนะคะจะเป็นรองชนะเลิศอันดับสอง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ FMD ศูนย์เจ็ดน้องโคนันค่ะ
ขอเรียนเชิญนายวรวุฒิเลิศอุทัยมอบสายสะพายและช่อดอกไม้ ขอแสดงความยินดีกับน้องโคนัน ด้วยนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นรางวัลชนะเลิศ ชื่อที่พี่จะประกาศนี้จะกลายเป็น FMD Ambassador สองพันยี่สิบห้า ทันที และเราจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ และผู้ที่ได้เป็น FMD Ambassador สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ FMD FMD ศูนย์หนึ่งน้องกันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะด้วยนะคะ นั่นแปลว่าน้องพีมนะคะจะเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ
สวยสดงดงามมากเลยนะคะพี่พี มงแรกค่ะ มงแรก ยินดีด้วยนะคะ
แสดงว่าน้องพีมนะคะก็จะเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง FMD Ambassador ในปีนี้นะคะ แล้วก็ขอเชิญน้องพีมมารับรางวัลด้านหน้าได้เลยนะคะ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญนายวรวุฒิเลิศอุทัยมอบสายสะพายและช่อดอกไม้ค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ Ambassador จะได้ออกงานเลยนะคะ เป็นงานสร้างสรรค์ระดับชาติค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้รับตั้งแต่รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ อันดับสอง และก็อันดับสามทุกคนด้วยนะคะ
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมถ่ายภาพกับน้องๆได้เลยค่ะ
เชิญท่านคณะกรรมการขึ้นบนเวทีได้เลยนะคะ
ขอขอบคุณท่านคณบดี คณะศิลปะนาฏดุริยางค์ท่านรองคณบดี คุณครู อาจารย์ คณะศิลปศึกษา ที่ให้ความอนุเคราะห์ไฟและเทคนิคแสง พี่ๆศิษย์เก่าคณะศิลปะนาฏดุริยางค์ช่างหน้า ช่างผม เครื่องเสียง และทีมงานเบื้องหลัง